สวัสดีครับพี่น้องเราพบกันในทุกเช้านะครับวันนี้เรา จะมาดูตอนท้ายของพระธรรมยอห์นแล้วนะครับพี่น้องครับในพระธรรมยอห์น บทที่21นะครับข้อที่1จนถึงข้อที่14นะครับ
ต่อมาพระเยซูทรงสำแดงพระองค์แก่พวกสาวกอีกครั้งหนึ่งที่ทะเลทิเบเรียส พระองค์ทรงสำแดงพระองค์อย่างนี้คือซีโมนเปโตร โทมัสที่เรียกว่าดิดุโมส นาธานาเอล ชาวบ้านคานาแคว้นกาลิลี บุตรทั้งสองของเสเบดี และสาวกของพระองค์อีกสองคนกำลังอยู่ด้วยกัน ซีโมนเปโตรบอกพวกเขาว่าข้าจะไปจับปลา พวกเขาจึงพูดกับซีโมนว่าเราจะไปด้วย แล้วพวกเขาก็ออกไปลงเรือ แต่คืนนั้นเขาจับปลาไม่ได้เลย เมื่อถึงรุ่งเช้า พระเยซูทรงยืนอยู่ที่ฝั่ง แต่พวกสาวกไม่รู้ว่าเป็นพระเยซู พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า ลูกเอ๋ย ยังไม่ได้ปลาหรือ เขาตอบว่ายัง พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงทอดอวนลงทางด้านขวาเรือ แล้วจะได้ปลามาบ้าง เขาจึงทอดอวนลง และได้ปลาจำนวนมาก จนลากอวนขึ้นไม่ไหว สาวกคนที่พระเยซูทรงรัก บอกเปโตรว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเปโตรได้ยินว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาก็หยิบเสื้อมาสวม เพราะถอดเสื้อและตัวเปล่าอยู่ แล้วก็กระโดดลงทะเล แต่สาวกคนอื่นๆนั้นนั่งเรือมาและลากอวนที่ติดปลาเต็มนั้นมาด้วย เพราะเขาอยู่ห่างจากฝั่งไม่มากนัก ไกลประมาณ100 เมตรเท่านั้น เมื่อพวกเขาขึ้นมาบนฝั่ง ก็เห็นถ่านติดไฟอยู่ มีปลาวางอยู่ข้างบน และมีขนมปัง พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เอาปลาที่เพิ่งจับได้มาบ้าง ซีโมนเปโตรจึงลงไปในเรือ แล้วลากอวนขึ้นฝั่ง อวนนั้นเต็มไปด้วยปลาตัวใหญ่ๆ มี153 ตัว แม้จะมีมากขนาดนั้นอวนก็ไม่ขาด พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า มารับประทานอาหารกันเถิด พวกสาวกไม่มีใครกล้าถามพระองค์ว่าท่านเป็นใคร เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูทรงเข้ามาหยิบขนมปังแจกให้พวกเขา และทรงหยิบปลาแจกด้วย นี่เป็นครั้งที่สามที่พระเยซูทรงสำแดงพระองค์แก่พวกสาวก หลังจากที่พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากตายแล้ว
ครับจากพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ดูไปนะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นเหตุการณ์หนึ่งซึ่งในตรงนี้พระธรรมมัทธิวมาระโกลูกาไม่ได้กล่าวไว้แต่ยอห์นได้กล่าวนะครับก็ยอห์นก็คงจะอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยนะครับก็ ในเรื่องตรงนี้ผมให้เรื่องหัวเรื่องว่าทำสิ่งที่ได้รับการทรงเรียกนะครับ ทำสิ่งที่ได้รับการทรงเรียกนะครับถ้าเราดูในบริบทตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่านะครับตรงนี้ถ้าเราอ่านต่อไปจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์ปรากฏกับเขาเป็นครั้งที่ไรนะครับครั้งที่3แหละก็แสดงก่อนนั้นหลังจากที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากความตายเนี่ย พระเยซูก็ปรากฏกับสาวก2ครั้งแล้ว แต่ปรากฏ2ครั้งแล้วทำไมถึง สาวกจึงไป อยากจะออกจากการรับใช้หรือออกจากการทรงเรียกนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการฟ้องผิดหรือเปล่าตรงนี้นะครับบอกนะครับ หรือน้อยใจท้อใจหรือเปล่าหรือว่ามันเราจะไปไม่ได้ไหมหรือว่าอะไรสับสนนะครับเพราะว่าก่อนนั้นเขาก็ทิ้งพระเยซูไปใช่ไหมครับเนี่ยในข้อหนึ่งบอกว่าต่อมาพระเยซูทรงสำแดงพระองค์แก่พวกสาวกอีกครั้งหนึ่งที่ทะเลทิเบเรียสนะครับทะเลทิเบเรียสก็คือทะเลกาลิลีแหละเป็นทะเลเดียวกันนะครับแต่เป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับพระองค์ทรงสำแดงพระองค์อย่างนี้คือซีโมนเปโตรที่เรียกว่า ดิดูโมส นาธาเอลชาวบ้าน คานาแคว้นกาลิลีบุตรทั้งสองของเศเบดีและสาวกของพระองค์อีก2คนกำลังอยู่ด้วยกันซีโมนเปโตรพูด บอกพวกเขาว่าเขาจะไปจับปลาพวกเขาจึงพูดกับซีโมนว่าเราจะไปด้วยแล้วเขาก็ออกไปลงเรือแต่คืนนั้นเขาจับปลาไม่ได้เลยนะครับ ก็ในตรงนี้ก็คือว่าเขาอาจจะไม่ได้ทิ้งพระเยซูไป หรือยังไงก็ตามแต่นะครับแต่ว่าเขาก็คือเขาไปจับปลานะครับคงจะเป็นบางคนก็อาจจะคิดว่าเขาได้เหมือนกับว่ากลับไปแล้วไม่ได้เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์แล้วนะครับตรงนี้ก็คือแล้วเขาก็ไปแต่พระคัมภีร์บอกว่าแต่คืนนั้นจับปลาไม่ได้เลยนะครับประเด็นตรงนี้ถ้าพี่น้องไปอ่านในพระธรรมลูกานะบทที่5นะครับ บทที่5ข้อที่5นะครับ ก็เราอ่านแต่ข้อที่4นะครับในการทรงเรียกครั้งแรกเนี่ยพระคัมภีร์ได้บอกว่าเมื่อพระองค์ตรัสสอนเสร็จแล้วจึงตรัสกับซีโมนว่าจงไถออกไปที่น้ำลึกแล้วหย่อนอวนลงจับปลา ซีโมนทูลตอบว่าอาจารย์เราทอดอวนมาตลอดทั้งคืนแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ข้าพเจ้าก็จะหย่อนอวนลง ทำตามคำของท่านนะครับอันนี้คือบริบทตอนที่ทรงเรียกครั้งแรกนะครับพอมาหลังจากนั้นพอจับปลาได้ปลาแล้วเนี่ยพอมาในข้อที่10นะครับยากอบและยอห์นบุตรเสเบดีซึ่งเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกับเปโตรก็ประหลาดใจเหมือนกันพระเยซูตรัสกับซีโมนว่าอย่ากลัวเลยตั้งแต่นี้ไปท่านจะเป็นผู้จับคน ก็คือในอดีตเนี่ยพระเยซูคริสต์เคยเรียกสาวกของพระองค์มาจากการจับปลาเพื่อมาจับคนแต่ตอนนี้มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้สาวกของพระองค์เนี่ย รู้สึกว่าอยากจะ ละเลยหน้าที่หรือล้มเลิกอะไรก็ตามแต่หรืออะไรก็ด้วยความสับสนนะครับก็จะไปจับปลาและเมื่อจะไปจับปลาเนี่ยนะครับเขาก็จับไม่ได้เลย พอจับไม่เลยพระเยซูคริสต์ก็เสด็จไปหาเขาใช่ไหมครับ พระองค์ทรงตรัสถามเขาว่าลูกเอ๋ยยังไม่ได้ปลาหรือนะ พระเยซูเหมือนจะรู้นะเพราะว่าไม่ได้ถามว่า ได้ปลาบ้างไหมนะครับเหมือนกับว่าอาจจะได้หรือไม่ได้แต่นี้ลูกเอ๋ยยังไม่ได้ปลาหรือยังไม่ได้ปลาเลยใช่ไหมนะ พวกเขาตอบว่ายังพระองค์ตรัสกับเขาว่าจงทอดอวนลง ทางด้านขวาของเรือแล้วจะได้ปลามากเขาจึงทอดอวนลงและได้ปลาจำนวนมากจนลากอวนไม่ไหวสาวกคนหนึ่งที่พระเยซูทรงรักบอกเปโตรว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เมื่อเปโตรได้ยินว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาหยิบเสื้อมาสวมพอถอดเสื้ออยู่และตัวเปล่าอยู่เขากระโดดลงทะเลแต่ถ้าคนอื่นนั่ง เรือมาและลากอวนที่ติดปลา เต็มนั้นมาด้วยเพราะเขาอยู่ห่างจากฝั่งไม่มากนัก ไกลประมาณ100เมตรเท่านั้น ก็คือตรงนี้มันเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่ฉายซ้ำไหมครับในอดีตที่พระเยซูเรียกเขาใช่ไหมพระเยซูทำการอัศจรรย์แบบนี้แล้วก็เรียกเขามาสู่การรับใช้พอมาครั้งนี้ก็จับปลาไม่ได้เหมือนกันนะครับพอหลังจากที่ทอดอวนลงตามที่พระเยซูบอกเขาก็ มีปลาจำนวนมาก สาวกที่พระเยซูรักก็คือยอห์นนะครับบอกเปโตรว่าเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าเพราะว่าเหตุการณ์มันเหมือนกับมันคลับคล้ายคลับคาเมื่อ3ปีที่แล้วเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นและครั้งนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วและคนที่ทำแบบนี้ให้หย่อนอวนลงเนี่ยก็คือเป็นองค์ผู้เป็นเจ้านะครับหลังจากรู้ผู้เปโตรก็นะเป็นบุคลิกของเขาก็ใส่เสื้อเสร็จก็เสด็จก็กระโดดน้ำนะครับมาหาพระเยซูเลยนะครับ เมื่อภูเขาขึ้นฝั่งก็เห็นพระเยซูติดถ่านไฟวาง อยู่ข้างบนและมีขนมปังพระเยซูตรัสกับสาวกว่าเอาปลาที่เพิ่งจับได้มาบ้างซิโมนเปโตรไป ลงไปในเรือแล้วลากอวนขึ้นฝั่งอวนนั้นเต็มไปด้วยปลาตัวใหญ่มี153ตัวอันนี้ก็คงจะมีการคัดปลานะครับปลาที่เหมือนกับว่า คุณภาพใช้ได้นะครับมี113ตัว แม้ว่าจะมีมากขนาดนั้นอวนก็ไม่ขาดนะ เวลาพระเจ้าอวยพรก็มันเยอะมันก็ไม่ขาดนะต่อไปนะครับพระเยซูตรัสกับเขาว่ามารับประทานอาหารกันเถิดพวกสาวกไม่มีใครกล้าถามพระองค์ท่านเป็นใครพวกเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูทรงหยิบขนมปัง แจกให้พวกเขาและหยิบปลาแจกด้วยนี่เป็นครั้งที่3ที่พระเยซูทรงสำแดงพระองค์แก่พวกเขาหลังจากที่พระเจ้าทรงให้ เป็นขึ้นมาจากความตายนะครับและถึงต่อไปถ้าเราอ่านไปต่อไปเราก็จะเห็นว่าเหมือนกับพระเยซูบอกเขาว่า ให้เลี้ยงแกะของเราเปโตรเหมือนกับว่าอาจจะรัก ปลาหรือรักอะไรก็ตามแต่แล้วก็ละการรับใช้ที่ควรจะรับใช้ไปแล้วก็พระเยซูก็เลยเจ้ารักเราหรือถ้าพี่น้องไปอ่านนะครับจะเห็นตรงนั้นนะครับและพระเยซูก็เรียกเขาให้รับใช้พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งในประเด็นตรงนี้ที่ผมบอกกับพี่น้องนะครับก็คืออยากจะหนุนใจพี่น้องในหัวเรื่องตรงนี้ก็คือว่าทำสิ่งที่ได้รับการทรงเรียก เพราะที่จริงแล้วพระเจ้าทรงรักเราทรงเลือกเราใช่ไหมครับพระองค์ทรง เรียกเราให้เราได้ ทำพันธกิจของพระเจ้าพิเศษอย่างเฉพาะเจาะจง แม้แต่ของประทานแม้แต่วิถีชีวิตจากสิ่งที่เราเกิดนะการเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตฐานะอาชีพการงานบุคลิกของเราเชื้อสายของเรานะครับเชื้อชาติของเราหรือผิวพรรณของเราเนี่ยเราทุกคนมีความแตกต่างนะครับและพระเจ้าก็ได้กำหนดพระเจ้าได้คาดหวังพระเจ้าได้เรียกเรามาเพื่อมาสู่การรับใช้ในด้านใดด้านหนึ่งอย่างเฉพาะเจาะจงซึ่งทุกคนก็อาจจะมีความต่างกันแต่ในขณะเดียวกันอาจจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันเป็นทีมในการรับใช้พระเจ้าก็ได้ ในประเด็นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเมื่อพระเจ้าเรียกให้เขาจับปลา เรียกให้เขา จากการจับคน จับปลาไปสู่การจับคนและทีหลังเขากลับไปจับปลา เขาก็จับไม่ได้เลยเพราะพระเจ้าได้เรียกให้เขาจับปลาแต่พระเจ้าได้เรียกให้เขาได้จับคนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถึงตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้เราคิดนะครับหลายครั้งในชีวิตของเราเนี่ยบางทีเราทำในสิ่งที่มันผิดพระประสงค์ของพระเจ้าไปเพราะฉะนั้นเมื่อผิดพระประสงค์ของพระเจ้าไปผิดการทรงเรียกไปชีวิตของเราบางทีมันก็ไม่ได้เกิดผลผมไม่ได้บอกว่าพระเจ้าใจร้ายพระเจ้าลงโทษนะครับไม่ได้พูดตรงนั้นแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนั้นแต่เรามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าได้เรียกเรา เพราะฉะนั้นคนอาจจะถามว่าโอ้อาจารย์ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรก็ไม่รู้ไงว่าพระเจ้าให้ทำหรือไม่ทำไอ้บางอย่างที่ทำไปแล้วมันเจ๊งมันขาดทุนมันไปไม่ได้เนี่ยเพราะว่า มันผิดพระประสงค์ของพระเจ้าไหมคือบางครั้งไม่ใช่เป็นประเด็นนั้นทั้งหมดนะครับบางครั้งมันเกี่ยวกับการตัดสินใจของเราบางทีเราตัดสินใจผิดพลาดบางครั้งมันเป็นเรื่องของประสบการณ์บางครั้งเป็นการลงทุนในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมอะไรก็ตามแต่มันมีหลายเหตุการณ์แต่ณประเด็นตรงนี้สาวกรู้ชัดเจนเลยว่า พระเยซูคริสต์เรียกให้เขา นะครับเป็นสาวกและให้เขาออกไปให้เป็นสาวกในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับอยู่กับพระเยซูคริสต์มานานใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์ก็เรียกเพราะฉะนั้นเมื่อถึงตรงนี้ปุ๊บเมื่อพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์แล้วสมมติว่าถึงแม้ว่าพระองค์ทรงไปขึ้นจากความตายแล้วเนี่ยมันก็คงจะมีความรู้สึกสับสนก็เลยกลับไปทางเดิมซึ่งไม่ใช่ทางที่พระเยซูเรียกให้เขาทำ สุดท้ายเมื่อเขาทำแล้วเขาก็ไม่ได้เกิดผลอย่างที่เขาคาดหวังเพราะพระเยซูคริสต์ไม่ได้ให้เขาทำหน้าที่นั้นในเวลานี้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในชีวิตของเราผมอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับว่าชีวิตของเราเราทั้งหลายจะตระหนักดีว่า จิตลึกๆของเราเนี่ยบางทีเมื่อพระเจ้าทรงเลือกเราใช่ไหมครับและพระเจ้าเรียกเรามาสู่การรับใช้เนี่ยพระเจ้าทรงมีพระประสงค์หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการให้เราทำทรงเรียกให้เราทำพระประสงค์ของพระองค์นะครับเรียกให้ประกาศเรียกให้รับใช้เรียกให้ถวายให้ทำพันธกิจนู่นพันธกิจนี้แต่หลายครั้งใจของเราก็ยังแข็งใจของเราก็ยังกระด้างต่อพระองค์แล้วก็ไม่ยอมกับพระองค์และมีบางครั้งพระองค์ก็อนุญาตให้บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นกับเราเพื่อเราจะมีโอกาสได้คิดใคร่ครวญถึงชีวิตว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายไหมเราทั้งหลายต้องมาทำแบบนี้แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ในประเด็นตรงนี้ก็คือว่าพระเจ้าอนุญาตให้เขาล้มเหลว แม้จะเป็นคืนแรกมันก็เกิดความล้มเหลวเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเพราะว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่จะให้เขาทำบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการให้เขาทำเพราะฉะนั้นพี่น้องครับถ้าพระเจ้าบอกกับพี่น้องที่เป็นการทรงเรียกที่ชัดเจนที่พระเจ้าบอกกับพี่น้องไว้แล้วว่าพระเจ้าต้องการให้พี่น้องทำอะไรในวันนี้ขอพี่น้องได้กลับมาสู่ความคิดดั้งเดิมหรือความรู้สึกนะครับเราอย่าเป็นคนที่หนีพระเจ้าไปเรื่อยหนีพระเจ้าไปเรื่อยออกไปไกลจาก การทรงเรียกของพระเจ้าได้เรื่อยนะครับ เดินห่างพระองค์ไปเรื่อยเพราะชีวิตของเราจะไม่ได้มีอะไรมาเติมเต็มชีวิตของเราเลยแต่เมื่อไรก็ตามที่เราได้ยินเสียงทรงเรียกแล้วเรากลับมาสู่พระประสงค์ของพระเจ้าการทรงเรียกของพระองค์อย่างแรกๆเลยนะครับเราจะรับการเติมเต็มในหัวใจของเราสันติสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราสันติสุขมันไม่ได้เกิดจากความสบายไม่ได้เกิดจากความร่ำรวยนะครับแต่มันเกิดจากการที่เราตอบสนองการทรงเรียก ของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเรียกให้เราทำนะครับในวันนี้ถ้ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันนำเราออกไปจากการทรงเรียกที่พระองค์ทรงเรียกให้เราทำนะครับแม้จะเป็นหัวใจเป็นความดื้อรั้นของเราก็ตามแต่ขอให้เรากลับมาสู่การทรงเรียกและทำในสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกเราดีกว่าเพราะนั่นคือเหตุผลนะครับที่เราจะมีชีวิตอยู่ เพราะนั้นถ้าพระเจ้าเรียกเราเพื่อเราได้มีชีวิตอยู่นะครับและเราก็มีชีวิตที่อยากจะทำตามใจตัวเองไปทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเราจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรอยู่ไปเพื่อทำตามใจตัวเองไหม ผมไม่ได้หมายความว่าการประกอบอาชีพอื่นๆนะครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่เรียกไม่ใช่ครับจะมีสักอย่างหนึ่งที่พระเจ้าบอกพี่น้องและพี่น้องจะรับรู้และพี่น้องรับรู้พี่น้องจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะไปสู่การรับใช้พระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องจากเราและเราตอบสนองสิ่งนั้นต่อพระองค์นะครับเพื่อชีวิตของเราจะเต็มอิ่มด้วย พระประสงค์ของพระเจ้าที่มันเกิดขึ้นในชีวิตแล้วเราจะมีความสุขชีวิตของเราจะมีความหมายชีวิตของเราจะรู้สึกว่าเรามีคุณค่าในการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่มีชีวิตอยู่เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองเท่านั้นแต่ตอบสนองความต้องการของพระเจ้านะครับขอเราอธิษฐานด้วยกันนะครับพี่น้องครับ ข้าแต่พระเจ้าครับพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระชนะของพระองค์ในตอนนี้ ที่ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วพระองค์ก็ทรงมีพระประสงค์มีการทรงเรียกที่ชัดเจนเจาะจง เพื่อข้าสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ใช้ชีวิตที่ตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระองค์ต่อการทรงเรียกของพระองค์ ในวันนี้ขอทรงตรัสกับพี่น้องของข้าพระองค์ทุกท่านถ้ามีบางเรื่องบางราวที่เกิดขึ้นและพี่น้องของข้าพระองค์บางท่านรับรู้แล้วก็ขอพี่น้องของข้าพระองค์ได้ยินเสียงของพระองค์ชัดเจนมากขึ้นและกลับมาสู่การทรงเรียกให้ยอมจำนนต่อพระประสงค์การทรงเรียกของพระองค์ในการรับใช้เพื่อชีวิตของพี่น้องจะมีสันติสุขมีความ อิ่มเอิบด้วยพระคุณและความรักของพระองค์ที่อยู่ในจิตใจอิ่มเอิบด้วยความสุขที่มาจากการตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขออธิษฐานเพื่อพี่น้องของข้าพระองค์ทุกท่านและชีวิตของข้าพระองค์ที่จะตอบสนองการทรงเรียกของพระองค์และทำในสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกให้ทำข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน